อืม
นอนอยู่หน้าเจ้าคือว่าเจ้าฝันดีเจ้าฝันว่าจังได
เมื่อคืนน่ะฝันเขามาบอกเป็นโตเลย มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งวัยประมาณ40ต้นๆเนี่ยบอกว่าเลขมันจะออกตัวนี้เด้อเพิ่นก็บอกว่าเลขมันจะออก641เพิ่นบอกแค่นี้แหละ
เป็นผู้หญิงผมยาววะ
บัดนี้กัน แม่นกับผมยาวแต่ว่ายัง
ใส่สุดหยังมา
บ่คนแก่หรอกประมาณ40ต้นๆนี่แหละ
โอ้
วันนี้นอนไปอีกสักพักหนึ่งก็มี เด็กหน่อยมาบอกครับเป็นรุ่นลูกนี่แหละ อายุประมาณ30กว่าๆนี่ก็มาบอกตัวเดียวกันคือกันเลขมันจะออกตัวนี้ได้เพิ่นว่า641เพิ่นบอกแค่นี้
โตเดียวกันเลยนี่
ตัวเดียวกัน กับแปลกอยู่
641 3โตโคโลเนาะ
แม่นเพิ่นบอกแค่นี้
คือว่าตะพัดที่ว่าเจ้าเอาปู่องค์ดำมานี่ ได้ฝันเกี่ยวกับเพิ่นบ่ข้อยขอโชคกับเพิ่นบ่
บ่ ได้ฝันเกี่ยวกับคนแต่ได้โชคอยู่ตลอดอยู่เวลาเฮาไปเสี่ยงโชคก็ได้
อ๋อเจ้ามีโชคตลอด
อาทิตย์ที่ผ่าน มาไปตำลาว วันจันทร์ได้วันพุธผิดวันศุกร์ได้ได้สองมื้อ
แสดงว่าเจ้าเสี่ยงโชคตำลาวจะถึกมาจากงวดแล้วตะพัดปู่มาอยู่นำ
สองหวด
อ๋อถึกสองงวดติด
ปู่ก็เพิ่งมาอยู่เนาะ
อันที่ว่าเขาฝันนี่คืออาจจะเป็นภูมิหน้าเนาะ ภูมิเจ้าที่เนาะ
แม่นแต่ว่าแม่หญิงอะจำบ่รู้ว่าเป็นไผแต่ว่าผู้ชายมาบอกทีหลังเป็นรุ่นลูกมาบอกทีหลังจำชื่อได้อยู่
ค่ะ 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 สรุปก็คือย้ำตัวเลขนะคะ
คนก็บอกตัวเดียวกันเลขมันจะออกตัวนี้เด้อเพิ่นว่า641ใช่ไหม
เลขมันจะออกตัวนี้เด้อ 641
อืม แน่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะ เช้าในวันที่ วันนี้เป็นวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ พ.ศ. 2567 นะคะ ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ติดตามตัวเลขของน้องแอลนะคะ ใครที่ยังไลน์ยังไม่เข้านะคะ เดี๋ยวแอดจะ แก้ไขให้ใหม่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้รอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องอีกตัวหนึ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่จะเอาตัวเลขนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้นั่นนะคะ เดี๋ยวแอดจะจุดขอตัวเลขแนวทางกับ ภูมิเจ้าที่นะคะ ก็คือภูมิผีนาอยู่ที่ทุ่งนาของแอดมินเจ๊ตังนะคะ ขออยู่ภูมิเจ้าที่นะคะ ขอกับปู่องค์ดำนะคะ วันนี้วันที่ ภูมิอยู่ภูมิเจ้าที่เด้อพี่น้องเด้อ ขอได้อัญเชิญปู่องค์ดำมาที่ทุ่งนานะคะ วันนั้นลาวก็เกือบแตก3ตัวนะคะพลาดไปแต้มเดียวนะคะ แต่วันนี้เราจะขอเป็นรัฐบาลไทยนะคะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขของน้องแอลผู้ใดยังบ่ได้กะ เดี๋ยวเพิ่นย้ำไปตัวเก่าเด้อพี่น้อง น้องแอลนี่ย้ำไปที่ตัวเดิมนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาเนาะตั้งกล้องเสร็จแล้วนะคะ ตั้งกล้องเสร็จแล้วนะคะแอดก็จะขอจุดธูปก่อนนะ จุดธูปจุดเทียนก่อนนะคะ วันนี้นะคะก็แต่งขันหาเรียบร้อยพี่น้องนะคะไหวเพิ่นเอาบักโม่ได้ไหวมานี่นะคะ มันบ่มีกล้วยงามนะคะ ก็เลยเอาแตงโมนะคะ ก็จะมีดอกไม้ขันหานี่ก็จุดให้เพิ่นจุดเทียนนะคะ แต่งขันหาสาธุเด้อปู่ลูกหลานขออนุญาตบาดค่ำนะคะ เจ้าให้เจ้าหน้าปู่องค์ดำนะคะ ที่เพิ่นมาอยู่ปกปักรักษาลูกหลานอยู่นี่นะคะเมื่อนี้ลูกอยากขอโชคกับปู่องค์ดำนะคะ ขออยู่ภูมิของหน้านี่แหละภูมิหน้าเฮ้านี่แหละนะคะ แล้วก็ขอโชคนะคะตรงนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมดูเนาะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณทุ่งนาพี่น้อง เดี๋ยวเราจะจุดธูปนะคะแอดขออนุญาตเนาะจุดธูปก่อน เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ
สำหรับที่หลายๆท่านนะครับที่ติดตาม
อากาศค่อนข้างจะหนาวนะคะ เดี๋ยวนี้ลมหนาวมาแล้ว อากาศจะดีดีพี่น้องอยู่หน้าเฮ้านะคะ
ท่าน นะครับ ที่
บรรยากาศดีมากนะคะ
1 ธันวาคม 2567 นะครับ
ลมวีวีเลย
ย่างงาให้นะครับจำไว้ครับเรื่องย่างงาก็จะให้แม่นนะครับ
ลมวอยวอย
คนไทยมาก รัฐบาลไทยนะครับ780นะครับสายตาเป็นเรื่องแล้วครับสำหรับตัวเลขของย่างงานะครับ780นะครับไทยนี่ให้74เม็ดเดียวนะครับ7447นะครับแต่อย่าลืมความฝันของคุณแม่นางงามนะครับคุณแม่นางงามสำหรับฝันว่าคนตีเป็นตัวเลขให้นะครับเพราะว่าความฝันของเราบ่ได้นะครับคนตีเป็นตัวเลขให้เป็นตัวเลข641นะครับ641 47และ780ของย่างงาลืมนะครับเนี่ยแต่มันนี่แอดมินมาขอกับปู่องค์ดำนะครับเพราะว่าอัญเชิญปู่องค์ดำนะมาจากที่บ้านนะครับ จากบ้านเลขที่ 182นะครับให้มาอยู่ตรงหน้านะครับ ถ้าขอกับปูองค์ดำนะครับให้ขอตำเล่า ครั้งแรกนะครับเกือบแตก3ตัวนะครับ ปูบนเขียนให้1613นะครับผลรางวัลตำลาวนะครับเมื่อนั้นมันออก162นะครับคิดแค่แต้มเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ จะมาขอแนวทางรัฐบาลไทยกับปู่องค์ดำนะครับ
บุญธรรมกับมาพี่น้องไทย ให้ FC ได้เบิ่งนะคะทั้งทางช่องนะคะ โอ้โอ้ลมแห้งมาขังซอยในเร็ว
เอาถังมันตัวมาจุด
จุดทูบ โอ้ยก็บ่ได้แล้วเนาะก็ต้อง
เอาถังนี่นะเนี่ยถัง ผู้ใดเขามากับสาธุด้วยครับเด้อ ขอครั้งแรกนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย
ต้องนี้ได้พี่น้องเฮ็ดของนะคะ ลมแห้งท่านผู้ชม
ที่ปูองค์ดำนะครับ
จุดธูปเดมานอบ้านนี้เด้อ
อยู่ที่ทุ่งนานะครับ
ว่าได้เอ็ดแนวขังไว้นะคะ รอก่อนนะคะ
สาธุเด้อปูเด้อ
เหล้าเกือบแตก3ตัวเนาะ เมื่อนั้นเลขออกตัวใดก่อนบุญธรรม
ผล ออกมันจะออก162นะครับปูบนเขียนให้นะครับ613นะครับ เกือบแตก3ตัวนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปูองค์ดำนะครับ ที่ได้อัญเชิญขึ้นมาจาก ในบ้านนะครับให้มาอยู่ตรงหน้านะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ
เพราะว่าอยู่ทงหน้ามันอุดมสมบูรณ์นะคะพี่น้องเราแบบมีน้ำมีหยังให้เพิ่นน้ำสินะ
สาธุเด้อปูเด้อ ให้ได้ทุนเฮ็ดหน้าปังไงเด้องวดนี้ ไทยไว้นะครับหน้ากับไทยไปแล้วแต่ยังไม่ได้หวาน <laughs> ยังไม่มีน้ำอยู่นะครับกำลังซ่อมเครื่องสูบน้ำ ก่อนน้ำเขื่อนจะมานะครับว่าจะลง เฮ็ดก่อนนะครับ ซ่อมเครื่องเสร็จก็จะมาดูดน้ำนะครับดูดน้ำคลองนะครับ
ได้ 3ตัวนี้บุญธรรมขายหน้าซื้อโลดเจ้า <laughs> ขายหน้าซื้อโลดเด้อ
สาธุเด้อปูเด้อปูองค์ดำ ผู้ใดจำคาถาได้ก็ ท่องเอาเด้อครับเด้อกายะวัจจากิตตังอหังวันทานะครับขอกับปูองค์ดำนะครับ ปูองค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ ผีไห้ผีหน้าผีตาแหกก็มาซอยกันเขียนเลยครับเด้อ ซอยกันเขียนเลขนะครับ
มันนี่ลูกขอโชคกับปูเด้อขอ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ปู ขอให้แตก3โตเด้อปู สิบบ้านซาหาบ้านเลือนะคะ มาอยู่นี่ก็อุดมสมบูรณ์เด้อปูเด้อ น้ำทากับบ่อึดบ่อยากยังมองปูอยู่นี่ก็เป็นบ่อน้ำพอดีนะคะ ที่มองปูอยู่นี่เป็นมองคุดน้ำพอดีนะคะลึกประมาณ40ลึก42 เมตรนะคะท่านผู้ชมตรงที่ปูอยู่ตรงนี้พอดีแอดก็เลยเลือกมองนี่ ก็คือ42เด้อพี่น้องมองเนี่ยมองปูอยู่นี่42นะคะ ลึก42 เมตรเอาสาธุ เดี๋ยวเราจะจุดธูป ขอ3โตกับปู นี่ก็ถวายปูเด้อ อันนี้แตงโมถวายปูนะคะ มาฟังซอยแม่เป็นท่าน ก็ได้ด้วยนี่ ก็ขังก็ได้ด้วยนี่ บ่แล้วเอามือก็ได้อันนี้นี่นะ
นี่นะแต่ซื้อตัวนี้เลยนี่
บ่แล้วเหอะ
นี่แม่นี่นะ
บ่มันบ่งาม
เอา จะไปคิด
อีดพอให้ขังซอยแค่นั้น
ผู้ใดเข้ามากับสาธุเอาเด้อครับเด้อ กับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ และอัญเชิญกันมาจากบ้านนะครับ
ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ให้เขียนไปสูบนะเด้อปูเด้อ ขอให้แตก3ตัวรัฐบาลไทยมาขอปูอยู่ข้างหน้า เป็นครั้งแรกนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ สำหรับขอตำเล่าวปูเกือบให้แตก3ตัวนะครับ ปูเขียนให้นะครับวันนั้นนะครับ16612นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ1เฮ้ยปูเขียนให้1613ผลที่ออก162นะครับเกือบแตก3ตัวนะครับ FC หลายๆท่านก็คอมเมนต์มาอยู่ครับให้ขอกับปูด้วยครับแล้วมันบอก อ่ะก็ยังมาขอเพราะว่าต้องอดใจรอต้องขอรัฐบาลไทยก่อนนะครับเดี๋ยวตำเล่าจะขอให้ที่หลังเด้อครับเด้อ มารอลุ้นกันนะครับสำหรับเลขธูปของปู่องค์ดำแสนสิริจันทราวันนี้นะครับ มันจะตรงกับความฝันบุญธรรมบ่ บุญธรรมเมื่อคืนมีคนมาบอกนะครับ เลข มันจะออกตัวนี้เพิ่นว่ามีคนมีไม่ยิ่งมาครั้งแรกมาบอก
หืม นี่หยังอ่ะ
641บัดนี้ก็มีน้องคนหนึ่ง มาบอกอีกในคืนเดียวกัน บอกตัวเดียวกัน
หืม
เลขมันจะออก 641แม่นเมื่อคืนฝัน
ของเจ้าบ่ โอ
เป็นความฝันนะครับเราให้ฟัง
้ บุญธรรมฝันว่าสั่นพี่น้อง
คืนเดียวกันฝันว่าคนมาบอกเลขตัวเดียวกัน641เห็นบอก สาธุเด้อปูเด้อ
สามมาแล้ว41บ่มี <laughs> กะบ่เป็นหยังเนาะเพิ่นอาจจะเลือกตัวที่มันถูกให้เนาะ นะคะ
แต่ปูเพิ่นจะเมตตานะครับ สาธุเด้อปูเด้อ เดี๋ยวให้ดูตัวแรกก่อนนะครับ ว่าปู่จะเขียนให้ตัวไหนนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะตอนนี้อยู่ที่ภูมินานะคะ ภูมิผีนานะคะอยู่ที่นาของแอดมินเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะแล้วก็แนวทางโชคลาภนะคะ ฝาก FC นะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้เราพาท่านผู้ชมนะคะมา ขอภูมิเจ้าที่นะคะผีนาแล้วก็ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะที่แอดได้เชิญปู่มา อยู่ที่นานะคะท่านผู้ชม
ตัวแรกเลยนะครับเป็นเลข3นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่ 2 ตัวที่3นะครับ
ตรงนี้นะคะ งวดที่ผ่านมา3ตัวเกือบแตกนะคะเอาได้ 2แล้วบอก
สาธุเด้อปูเด้อ
ตัวแรกได้มาแล้วนะคะ บุญธรรม
ปูทำไมระยิบระยับแท้
ว่าจังไดเกาะเจ้าฝันว่าจังไดเกาะ
เมื่อคืนฝันว่าเมื่อคืนนี่มี
เดี๋ยวมัน
ผู้หญิงวัยกลางคนนี่แหละเพิ่นมาบอก
บ่แจ้งเลยขออนุญาตพี่น้องบ่เห็น
6 เพิ่นบอกว่า641เพิ่นว่าเลขมันจะออกตัวนี้เด้อเพิ่นมาบอกแบบนี้ไหม
ฮะ
เพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเลขมันจะออก641เด้อเพิ่นบอกในความฝันเนี่ย บัดนี้ก็นอนไปอีกพักหนึ่งก็มี คนหนุ่มมาอีกเป็นผู้ชายเป็น คนรู้จักกันนะครับหน้าอยู่ติดๆกันนี่นะครับเป็น
ค่ะ
ที่รู้จักกันนะครับ
หน้าติดกันนี่ล่ะ
แน่นอยู่ใกล้กันนี่แหละ
เพิ่นว่าจังได
เนี่ยไปก็เห็นเถียงเพิ่นก็บอกคือกันเลย เลขมันจะออก641อันบอกตัวเดียวกันนี่แม้ในคืนเดียวกันก็งงคือกันนะครับ
บอกจักเทือสรุปแล้ว
ก็มีไม่ยิ่งไว้กลางคนมาบอกไว้ประมาณสัก40ต้นๆนี่แหละ
ค่ะ
ก็มาบอกครั้งแรกไม่ยิ่งมาบอก641เลขมันจะออกตัวนี้เด้อ641คนบอก
641
แม่นก็นอนไปอยู่สักพักหนึ่งบัดนึงก็มี เป็นผู้ชายเด็กหนุ่มหรอกครับมาบอก เป็นหลานเนี่ยจริงๆอ่ะหลาน
อายุประมาณ31 32
ไม่มาถึงหรอกครับมาถึง
ซ้ำกันก็ต่ำเฮ้าแหม32
ประมาณนั่นแหละครับสั่งประมาณ
32 ปีเพิ่นก็ซื้อต่ำคือกันกับลูกชายเฮ้านี่แหละ
ประมาณนั่นแหละ นั่นแหละก็มาบอก
ค่ะ
ก็บอกมาบอกว่าลุงมันจะออกตัวนี้ด้วย
ตัวเลขก็คือ
641ตัวเดียวกันบอกตัวเดียวกันเลย
แต่ว่าบ่ได้อาจจะออกทะเบียนรถบุญธรรมทะเบียนรถอีหยังค่ะ
2461
นี่2461พี่น้อง
อันนี้เราความฝันให้ฟังนะครับเด้อ
ค่ะก็จะเป็นตัวเดียวกันนะคะแต่ว่าวันนี้
ถ้าชื่นชอบก็พิจารณาไว้นะครับ
นี่
641นะครับ
เรามาดูตัวเลขนะคะวันนี้เราก็
ปูเขียนให้แล้วนะครับ
ภูมินะคือบุญธรรมเพิ่นนอนอยู่นี่แล้วเนาะบุญธรรมเนาะ
ก็นอนประจำอยู่นี่แหละ ตัวที่สองได้แล้วนะครับ
บุญธรรมฝัน41เพิ่นให้31ไหม
เพิ่นบอก3ตัวได้641เพิ่นว่า มันจะออกตัวนี้เพิ่นว่า ปู่องค์ดำมันเขียนให้ตัวที่สองนะครับเป็นเลข1นะครับ ตัวแรกเป็นเลข3นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3นะครับว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับสาธุเด้อปู่เด้อ ผู้ใดเข้ามากะตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปกับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ สำหรับ FC บอกว่าให้ขอตำลาวนะครับรอ วันพุธนะครับ
วัน
ไม่งั้นก็เย็นวันอังคารจะขอให้ก่อนนะครับ
ค่ะวันนี้ลาวมันไม่ออกเนาะลาวไม่ออกนะคะ
วันจันทร์ได้ยินข่าวว่า ไม่มีผลรางวัลนะครับ ลาวนะครับในวันจันทร์
ตัวแรกได้เลข3โอ้ย
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ตัวที่สองได้เลข 1 เดี๋ยวรอดูตัวที่ 3 กันนะคะว่าจะได้ตัวไหนเนาะ
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับ ตัวเลขของปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ ได้แล้วนะครับ2ตัวนะครับตัวแรกเป็นเลข3ตัวที่2เป็นเลข1นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3ว่า
ว่าแม่นเลข8 บ่นี่ฮะ
จะเขียนให้ตัวไหนนะครับ
813มาสั่น แม่นอยู่บ่ท่านผู้ชม ใครเห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่า ใช่เลข8ไหม แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นเลข8นะคะ318หรือเปล่า คล้ายๆเลข8ท่านผู้ชมค่ะ เอาชัดแล้วชัดแล้ว
มารอลุ้นตัวที่3กันนะครับ สาธุเด้อปูเด้อขอให้แตก3ตัว ตัวที่3ได้แล้วนะครับ เป็นเลข8นะครับ
318ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ปาดแมนคักๆป่านี่318 3113 38 38ออกไปแล้วเนาะ แม่นบ่ บ่แม่นมันสิมาบนบ่เนาะบ่า8118 3113 8118 3883พี่น้อง ก็จะมีเท่านี้นะคะสำหรับตัวเลขเนาะ แม่นบ่บุญธรรม
ก็ให้ตัดวินวินนะครับ ปูบนเขียนให้318 813นะครับ อย่าลืมตัด2ตัวนะครับเด้อ1331 1881และ3883นะครับ เป็นตัวเลขแนวทางของปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
สาธุ